ขอให้ทุกท่านได้ร่วมกันอนุโมทนาในกุศลจิตศรัทธาที่เราทุกท่านได้ร่วมด้วยช่วยกันตั้งแต่การจัดเตรียมงานมาจนถึงวินาทีนี้นะครับ บัดนี้ขบวนอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามด้วยขบวนอัญเชิญพานพุ่มเงินพุ่มทอง และขบวนอัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศผ้าไตรพระราชทาน ได้เข้ามาถึงยังภายในศาลาการเปรียญหลังนี้ เจ้าหน้าที่จะได้นำสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรขึ้นตั้งประดิษฐานไว้ ณ โต๊ะหมู่บูชานะครับ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมเข้าสู่ลำดับพิธีการในการประกอบพิธีสมโภชสมณศักดิ์ในครั้งนี้นะครับ ครับ สำหรับข้าราชการในเครื่องแบบชุดปกติขาวนะครับ เมื่อท่านมาถึงแล้วขอให้ท่านได้นั่งประจำที่ในห้องที่ 1 นะครับ ห้องที่ 1 ต่อจากโต๊ะรับแขกที่เป็นโไม้นะครับซึ่งชุดรับแขกนั้นจะเว้นไว้ให้ประธานในพิธี ส่วนข้าราชการในเครื่องแบบชุดปกติขาวนะครับนั่งนะครับในห้องแรกนะครับในห้องแรก นั่งในห้องแรกข้างหลังนะครับต่อหลังโต๊ะในอำเภอนะครับ โต๊ะในอำเภอ ส่วนเจ้าหน้าที่ หน่วยงานต่างๆที่ แต่งกายด้วยชุดสีกากีนะครับให้นั่งในห้องที่สอง นะครับให้นั่งห้องที่สองถัดจากข้าราชการที่แต่งกายด้วยชุดปกติขาวนะครับซึ่งตอนนี้นะครับริ้วขบวนแห่กำลังทยอยเข้ามาสู่ภายในวัดอรัญญิกาวาสนะครับเป็นขบวนที่สวยสดงดงาม เป็นงานพิธีที่เป็นประวัติศาสตร์ของชุมชนบ้านจอมมณีเหนือนะครับก็ต้อง กราบถวายการต้อนรับ หลวงพ่อพระครูพิศาลอัครธรรม แล้วก็ขอกราบถวายการต้อนรับพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปนะครับที่เดินทางมาพร้อมกับริ้วขบวนแห่พร้อมทั้ง ขอ เรียน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ท่านได้มาร่วมในพิธีสมโภชสมณศักดิ์ในวันนี้นะครับ เมื่อท่านมาถึงแล้วนะครับขอให้ท่านได้เข้ามายังภายในศาลาการประเรียนหลังนี้นะครับแล้วก็นั่งที่โต๊ะเก้าอี้ ที่ทางเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับส่วนประชาชนพ่อค้าแม่ค้านะครับหรือคณะญาติธรรมสายทานศรัทธานะครับเมื่อมาถึงแล้วก็ให้เข้ามานั่งภายในบริเวณศาลาการประเรียนด้านหน้าได้เลยนะครับ หรือท่านสะดวกที่จะนั่งเก้าอี้นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ บริเวณ ด้านล่างศาลาชั้นที่หนึ่งนะครับเป็นที่เราจะใช้ในการประกอบพิธีในวันนี้ ส่วนเครื่องสักการะบูชานะครับที่ถือมานะครับก็ ได้ นะครับได้ ดูแล เรา ครับ ต้องขออนุโมทนานะครับกับคณะสาธุชน แล้วก็ขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งนะครับ กับคณะกลองยาวที่ได้ร่วมกันถวายเสียงแสดงมุทิตาจิตต่อหลวงพ่อพระครูพิศาลอัครธรรมและนางรำทุกท่านนะครับ วันนี้แต่งตัวสวยสดงดงามทุกท่าน เมื่อประกอบพิธีการแห่อัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศผ้าไตรพระราชทานเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่าน ทุกภาคส่วนนะครับ นั่งบริเวณภายในศาลาการเปรียญหลังนี้นะ เพื่อที่จะเตรียมเข้าสู่ลำดับพิธีการในการประกอบพิธีสมโภชสมณศักดิ์ ครับ ในลำดับนี้เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยนะครับ ขอกราบอาราธนาพระสงฆ์ พระสงฆ์ผู้เจริญพระพุทธมนต์และเจริญชัยมงคลคาถาที่ได้นามาจากอาวาสต่างๆ ทั้ง 10 รูป ได้ขึ้นนั่งประจำยังอาสน์สงฆ์ ประกอบไปด้วยรูปที่ 1 พระครูประดิษฐ์ กาญจนคุณ เจ้าคณะตำบลผึ่งแดด เขต 1 วัดกาญจนประดิษฐ์ รูปที่ 2 พระครูสุมังคกิจโกศล เจ้าคณะอำเภอเหล่าสร้างถ่อ วัดศรีสุมัง รูปที่ พระมหายุทธวัฒน์ ธรรมวัฒโน รองเจ้าคณะอำเภอเมือง วัดเกษมสุข รูปที่ 4 พระมหาอำนาจ ชินทัตโต รองเจ้าคณะอำเภอเมือง วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม รูปที่ 5 พระครูราภรณ์ เจ้าคณะตำบลบ้านโคก วัดอรุณรัศมี รูปที่ 6 พระครูอภัยวชิระโสภณ เจ้าคณะตำบลโพนงาม วัดศรีสว่างอารมณ์ รูปที่ 7 เจ้าอธิการยุทธพล สิริสัมปันโน เจ้าคณะตำบลผึ่งแดด เขต 2 วัดสระบัว รูปที่ 8 พระครูเวรุวันคุณากร เจ้าอาวาสวัดเวรุวัน วัดเวรุวัน รูปที่ 9 พระอธิการปรีชา โอภาโส เจ้าอาวาสวัดศรีมงคล วัดศรีมงคล และรูปที่ 10 พระมหาอุทัยวชิระเมธี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธรรมบาล วัดธรรมบาล ทั้ง 10 รูปนะครับ กราบอาราธนาขึ้นนั่งยังอาสน์สงฆ์ ณ เวลานี้ครับ
แห่อยู่บ่สองเดือนได้อะไร
นะ หรือนะ ตามฮีตคองเราเรียกว่าพิธีหดสงฆ์นะครับ เพื่อถวายเถราภิเษกนะ ให้แก่พระเถระนะ ผู้ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระครูสัญญาบัตรนะ ซึ่งเป็นธรรมเนียมมาตั้งแต่สมัยโบราณนะ เมื่อพระเถระ พระมหาเถระนะ ได้รับการแต่งตั้งสมณศักดิ์นะ โดยพระเจ้าแผ่นดินหรือพระมหากษัตริย์นะ ก็จะมีการประกอบพิธีเถราภิเษกนะ อันนี้เป็นธรรมเนียมของนะ ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ที่เราท่านทั้งหลายได้ถือปฏิบัติมานะครับ เป็นการถวายนะ มุทิตาจิตนะ ถวายยศ ถวายตำแหน่งนะ ให้กับนะ พระสงฆ์ผู้ที่ได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์หรือการแต่งตั้งสมณศักดิ์ใหม่ในโอกาสนี้นะครับ ครับ ในช่วงนี้เรียนเชิญผู้มีเกียรติสาธุชนทุกท่านนะครับ ชาวบ้านจอมมณีเหนือก็ดีนะครับ ชาวบ้านใกล้เรือนเคียงในเขตตำบลดงมอนนะ หรือมาจากที่ต่างๆนะครับ เรียนเชิญบริเวณด้านในศาลานะครับ ยังมีพื้นที่นะ ให้ทุกท่านได้เข้ามาร่วมประกอบพิธีนะ เก้าอี้ด้านหลังนะครับ ก็ยังว่างนะครับ บริเวณด้านข้างและด้านนี้นะครับ ท่านสามารถเข้ามานั่งได้นะครับ เพื่อที่จะร่วมกัน ขออนุญาตอ่านรายนามพระสงฆ์ผู้เจริญพระพุทธมนต์และเจริญชัยมงคลคาถาทั้ง 10 รูป ประกอบไปด้วยรูปที่ 1 พระครูประดิษฐ์กาญจนคุณ รูปที่ 2 พระครูสุมังคกิจโกศล รูปที่ 3 พระมหายุทธวัฒน์ธรรมวัฒโน รูปที่ 4 พระมหาอำนาจชินทัตโต รูปที่ 5 พระครูอรุณวชิราภรณ์ รูปที่ 6 พระครูอภัยวชิระโสภณ รูปที่ 7 เจ้าอธิการยุทธพลหิริสัมปันโน รูปที่ 8 พระครูเวรุวันคุณากร รูปที่ 9 พระอธิการปรีชาโอภาโส และรูปที่ 10 พระมหาอุทัยวชิระเมธี ทั้ง 10 รูปนะครับ เป็นผู้เจริญพุทธมนต์และเจริญชัยมงคลคาถา อีกสักครู่นะครับ จะนำทุกท่านเข้าสู่ลำดับพิธีการทางพระศาสนานะครับ อุบาสกของพ่อออกนี่น่าจะราวๆ 50 คนเด้อนะครับ ถามว่าแม่ออกเด้ แม่ออกเฮ็ดเผลอ แม่ออกก็จะได้บุญนำครับ แม่ออกเฮาได้ผ้าได้แพรครับ ได้ผ้าได้แพร เฮาเบ่งเฮาปั๊มมา เอามาทอด เอามาถวาย เพื่อท่านพระครูเพิ่นเทศน์ไว้นะครับ ได้บุญคือเดียว ตั้งปรารถนา ตั้งจิตอธิษฐานได้คือเดียวนะครับ แม่ออกเฮาเด้อ เอาผ้าเอาแพรนะครับ มาปูเป็นโขเป็นสะพาน เป็นทางไปทางย่างนะครับ ให้กับครูบาอาจารย์เฮานะครับ ประกอบพิธีถวายน้ำเถราภิเษก โดยพระเถรานุเถระ พระมหาเถระนะครับ เพิ่นเทศน์ลงไป เฮาก็ตั้งจิตอธิษฐาน คือกับสุเมธดาบส สุเมธดาบสตั้งจิตอธิษฐาน ปรารถนาเอาการบรรลุเป็นพระสัพพัญญู การบรรลุเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เฮาก็คือกันนะครับ พระพุทธเจ้านี่ พระองค์นี่ให้เฮานี่อธิษฐานตั้งจิตปรารถนาสูงสุดก็คือ คือปรารถนาต่อพระนิพพานนะครับ จักมันละมาฮอดเฮามื้อเลยนะครับ จักเฮาละได้บรรลุมื้อเลย แต่โดยที่สุดแล้วก็ต้องปรารถนาไว้สูงสุดก่อน ก็คือการปรารถนาเพื่อที่จะบรรลุธรรม แล้วก็เข้าสู่พระนิพพาน นั่นคือเป็นการปรารถนาสูงสุดในพระพุทธศาสนานะครับ บางคนก็ปรารถนาสาธุ มีความสุข มีความเจริญ มีอายุวรรณะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เผานะครับ ได้ให้เผานะครับ จูงพระครูใหม่ป้ายแดง โอ้ย เพิ่นลงเลยครับ แค่โอ้ย เพิ่นลงครับ วันนี้พระเถระ พระมหาเถระ ผู้ที่นำพาประกอบพิธีถวายเถราภิเษก ได้นำพระสงฆ์ผู้ได้รับตั้งสมณศักดิ์ใหม่ โดยได้รับโปรดเกล้าจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศ และก็ผ้าไตรพระราชทานให้แด่พระอธิการคมเมธ อัคคธัมโม นะครับ ได้รับตั้งเป็นพระครูสัญญาบัตรในราชทินานามพระครูพิศาลอัครธรรมนะครับ
เข้าใส่ล่ะ
เป็นเหรอ